ใน EP นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะการสร้างเพลงพื้นฐานของเรานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่นะคะในหน้าของการสร้างเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเนื้อเพลงนั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะใส่เนื้อเพลงของเรา หรือว่าอธิบายเนื้อเพลงที่เราต้องการก็ได้นะคะ ถ้าเราใส่เนื้อเพลงของเรานะคะ มันก็จะสร้างเพลงตามเนื้อเพลงของเราเลยนะคะ มันก็จะมีการร้องแล้วก็การปรับทำนองต่างๆนะคะ ให้มันเข้ากับเนื้อเพลงของเรา แต่ถ้าเรานะคะต้องการที่จะใส่แค่เหมือนกับ สั่ง AI นะคะว่าเราต้องการเพลงแนวนี้นะคะ มันก็จะสร้างนะคะเนื้อเพลงขึ้นมาให้เราด้วยนะคะ โดยที่ก็จะอยู่ในลักษณะของคำนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะดนตรี ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ติ๊กได้นะคะ ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะคะ มันจะเป็นการสร้างเฉพาะเสียงดนตรีนั่นเองนะคะ มันก็จะไม่ได้มีเสียงร้องนะคะ เหมาะกับการที่เราจะนำไปเป็นดนตรีประกอบนะคะต่างๆ ตรงนี้เราก็เลือกได้นะคะ อย่างเช่นสไตล์เพลงนะคะ ต้องการแนวไหนแล้วก็ชื่อนะคะ มันก็จะสร้างดนตรีให้เรานะคะ แต่ถ้าเราติ๊กไปแบบนี้ มันก็จะสร้างทั้งดนตรีทั้งเนื้อเพลงให้เรานะคะ อันนี้คือในส่วนของเนื้อเพลงนะคะ จากนั้นสไตล์เพลงนะคะก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่สไตล์เพลงที่เราต้องการได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะใส่แค่สไตล์เดียวนะคะ ซึ่งมันสามารถที่จะใส่ได้หลากหลายนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นสไตล์ที่มันคล้ายๆกันนะคะ อย่างเช่นรักโรแมนติกนะคะ ก็อาจจะมีความคิดถึงการแอบรักนะคะ การสารภาพรักอะไรแบบนี้ ใส่เข้าไปให้มันใกล้เคียงกันเราอาจจะไม่ได้ใส่สไตล์เพลงที่มันโดดนะคะ ทุกสไตล์นะคะ อย่างเช่นร็อกโรแมนติกนะคะ หรือว่า EDM หรือว่าเอาผสมกันทั้งหมดนะคะ ให้เรานะคะใส่สไตล์เพลงที่เราคิดว่ามันจะสร้างนะคะเพลงออกมาแล้วก็ทำให้เข้าถึงเพลงของเรามากที่สุดนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามันสามารถใส่ได้ถึง 120 ตรงนี้เลยนะคะสำหรับสไตล์เพลงนะคะ เราก็ใส่แค่พอประมาณนะคะ มันก็ถือว่าทำงานได้ดีแล้วนะคะ จากนั้นอันนี้ก็คือชื่อเพลงของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะตั้งชื่อเพลงของเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซึ่งหน้านี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่เราให้ AI นะคะ ช่วยเราสร้างเพลงนะคะ มันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็คือหน้าของการกำหนดเองนะคะ ถ้าเราคลิกไปนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งในการสร้างนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่คำอธิบายเพลงนะคะ หรือว่าเนื้อเพลงตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีให้เลือกเหมือนกันนะคะ คือการบรรเลงดนตรีนะคะ ตรงนี้ถ้าคลิกไปนะคะ มันก็จะสร้างนะคะ เฉพาะดนตรีนะคะให้เรา แล้วก็ถ้าไม่คลิกนะคะ มันจะสร้างดนตรีและเสียงร้องให้เรานะคะ แล้วก็มีตรงนี้ให้เราด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะแต่งเพลงนะคะ ในอารมณ์หรือว่าการทักทายวันหยุดอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกด้วยนะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะคะ อย่างเช่นอารมณ์ตรงนี้ มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่พิมพ์ไปนะคะ แนวเพลงที่เราชอบนะคะ แล้วเราต้องการที่จะรู้สึกอะไรแล้วกดสร้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะคะ ในส่วนนี้ เดี๋ยวเรากลับไปก่อนนะคะ ที่หน้าแรกนะคะ เดี๋ยวเราติ๊กตรงนี้เข้ามานะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือหน้าที่เราสร้างนะคะ หน้าแรกนั่นเอง แล้วก็เวอร์ชันตรงนี้เราสามารถเลือกเวอร์ชันได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราใช้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ โครงสร้างเพลงมันก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ล่าสุด แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะคะ สามารถที่จะสร้างเพลงได้ถึง 4 นาทีเลยนะคะ ตอนนี้เราใช้เป็นเวอร์ชัน 3.5 นะคะ เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็น V3 กับ V2 ตรงนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ เวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็อาจจะมาลองเลือกเวอร์ชันก่อนหน้านี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันที่เวอร์ชัน 3.5 ตรงนี้นะคะ ซึ่งเพลงของเรานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น เพลงเกี่ยวกับ Donovan ART CG ของเรานะคะ เกี่ยวกับเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาเรียนคอร์สของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเรานะคะจะใส่สไตล์เพลงนะคะ เป็นแนวคอนเสิร์ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์เนื้อเพลงนะคะ ตรงนี้เข้าไปก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็พิมพ์เนื้อเพลงของเราไปเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเนื้อเพลงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกำหนดสไตล์เพลงนะคะ ตรงนี้เราต้องการนะคะ สไตล์เพลงก็คือแนวร็อกนะคะ แต่ว่าเหมือนกับเล่นอยู่บนคอนเสิร์ตนะคะ เราสามารถพิมพ์สไตล์เพลงที่มันลึกซึ้งแบบนี้ได้เลยนะคะถ้าเป็นสไตล์ปกติเราอาจจะเอาเป็นเพลงป๊อปเพลงร็อกนะคะต่างๆ แต่อันนี้นะคะเราต้องการสไตล์เพลงนะคะที่เหมือนกับเล่นเพลงร็อกนะคะอยู่บนคอนเสิร์ตนะคะ เราก็พิมพ์ไป Like Concert Rock นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็ตั้งชื่อได้นะคะ เดี๋ยวเราลองตั้งเป็นDonovan ART CG นะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูนะคะ ตรงนี้เราต้องการนะคะ โดยเนื้อเพลงนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะเราก็ต้องการนะคะสไตล์เพลงแนวร็อกนะคะที่เล่นอยู่บนคอนเสิร์ตนะคะ ซึ่งตอนนี้เราต้องการทั้งเนื้อเพลงและเสียงร้องนะคะ เราไม่ได้ติ๊กตรงนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นเรากดสร้างไปได้เลยนะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง มันก็จะสร้างให้เรานะคะ เป็น 2 เพลงตรงนี้นะคะ ให้เราได้เลือกนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าไม่ยากเลย แล้วก็จะสร้างภาพตรงนี้ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองฟังดูนะคะ อย่างเช่นเพลงแรกนะคะ ตรงนี้คลิกฟังได้เลย
Hello, Donovan Art CG. How are you today? Let's learn some I. Let's go. Hello. Hello, Donovan Art CG. How are you today? Let's learn some I. Let's go!
อาจจะเห็นว่าเพลงของเราเนี่ยมันเป็นสไตล์คอนเสิร์ตเลยนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะ ให้พูดอะไรนะคะ ก็จะเหมือนกับนักร้องเนี่ยพูดนะคะออกมาที่คอนเสิร์ตเลยนะคะ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะคะ อันล่างก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นดนตรีที่มันต่างกันด้วยนะคะ
Hello, Donovan Art CG, how are you today? Let's see learn some I. Let's go! Hello, Donovan Art CG. How are you today? Let's see learn some I. Let's go!
จะเห็นว่ามันเจ๋งมากเลยนะคะสำหรับการสร้างนะคะเพลง ตรงนี้เนี่ยสนุกด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะพิมพ์นะคะเนื้อร้องตรงนี้เพิ่มเติมไปอีกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์นะคะเพิ่มเติมไปให้มันดูสนุกมากขึ้นนะคะ เราก็พิมพ์ไปเองก็ได้นะคะตอนนี้เราก็พิมพ์นะคะเป็นเนื้อเพลงเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเรานะคะจะใช้เป็นสไตล์เดิมนะคะก็คือ Right Concert Rock นะคะตรงนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งเป็น 01 ละกัน เดี๋ยวเรากดสร้างไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอฟังนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อเพลงเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งการสร้างนะคะก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองฟังดู เวอร์ชันแรกนะคะตรงนี้
Hello, Donovan Art CG. How are you today? Come and study with us. Let's go! Let's go! Let's work together. Donovan Art CG. Donovan Art CG. Donovan Art CG. She is number one. Number one. And you can tell her on RCG, Donovan Art CG. She is number one. She is number one, as you get the one G, Donovan Art CG. Donovan Art CG. She is number one. Donovan Art CG. Donovan Art CG. Donovan Art CG. She is number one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 .
จะเห็นว่ามันสนุกมากนะคะ แล้วก็ ถือว่าทำได้ดีมากนะคะ เหมือนกับเรานะคะ มีเพลงร็อกของตัวเองเลยนะคะ ที่แสดงอยู่บนคอนเสิร์ตนะคะ โดยที่เราแค่พิมพ์นะคะ เนื้อเพลงลงไปนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็พิมพ์ไปนะคะ อย่างเช่น Donovan ART CG ของเรานะคะ มาเรียนกับเรากันสินะคะ แล้วก็ let's go let's go นะคะ ออกเป็นแนวร็อกนิดนึงนะคะ มาเรียนด้วยกันเถอะที่ Donovan ART CG นะคะ เธอคือที่1นะคะ ก็ AI นะคะก็จะแปลงนะคะเพลงของเราค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะคะ แนวร็อกนะคะ Right Concert Rock ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังอีกหนึ่งเพลงนะคะที่ AI สร้างให้เรานะคะ
Hello, Donovan Art CG. How are you today? Come and study with us. Let's go! Let's go! Let's learn together! Donovan Art CG! Donovan Art CG! Donovan Art CG! She is number one! Come on, the one. Let's learn ever be. Come over RCG. Donovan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  RCG. She is number one.
จะเห็นว่ามันก็จะสร้างมานะคะเป็น2สไตล์ที่ก็จะเพาะต่างกันด้วยนะคะ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองนะคะ อย่างเช่นเราเปลี่ยนสไตล์นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตแนวร็อกนะคะ เดี๋ยวเราเอาเป็น R&B บ้างนะคะ เราต้องการคอนเสิร์ตนะคะ แนว R&B นะคะ เราก็พิมพ์ไปได้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดสร้างได้นะคะอันนี้เอาเป็น 02 ละกัน กดสร้างไปได้เลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ ซึ่งเนื้อเพลงนะคะเหมือนกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่ามันจะเปลี่ยนนะคะเป็นสไตล์ R&B นะคะที่เล่นอยู่บนคอนเสิร์ตนะคะ ตรงนี้เป็นคอนเสิร์ตสดนะคะ เราก็ลองฟังดู
Hello, Donovan. How are you today? Come and study with us. Let's go! Let's go! Let's learn together. Donovan RCG. Donovan RCG. Donovan RCG. She is number one.
Hello, Donovan Art CG. How are you today? Come and study with us. Let's go! Let's go! Let's learn together. Donovan RCG. Donovan RCG. Donovan RCG. She is number one. How are you today? Come and study with us. Let's go! Let's go! Let's learn together. Donovan RCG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 . She is number one.
จบเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าอันนี้ก็คือ 2 สไตล์นะคะ แนวนะคะร้องสดบนคอนเสิร์ตนะคะ ก็จะมีสไตล์ร็อกกับ R&B นะคะ โดยที่เนื้อเพลงเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่า AI นะคะ gen ให้เรามานะคะ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นสไตล์นะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่เพราะแตกต่างกันเลยนะคะทำได้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวเรานะคะจะเอาเป็น R&B เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ ซึ่งอันนี้นะคะมันเป็นเวอร์ชัน3.5 นะคะ เดี๋ยวเรามาลองนะคะ ลองใช้เป็นรุ่นนะคะ V2 ตรงนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะเป็น Suno Vintage นะคะ สูงสุด 1.3 นาทีนะคะเราเลือกนะคะ รุ่นตรงนี้ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองฟังดูทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็สไตล์เพลงนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อนิดนึง จากนั้นเราลองกดสร้างดูนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ เราเปลี่ยนเวอร์ชันไป มาดูว่าเวอร์ชัน V 3.5 นะคะ กับ V2 นะคะ เป็นแบบไหน แตกต่างกันประมาณไหนนะคะV2 เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองฟังดูนะคะ
Hello, Donovan CG. If you wish, I don't care. How are you though? Come and study with us. She's number one. If
ซึ่งมันจะสั้นนะคะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็แนวเนี่ยมันจะแนวออกวินเทจนิดนึงนะคะ จากที่ R&B นะคะคอนเสิร์ตของ V 3.5 เนี่ยค่อนข้างที่จะทันสมัยขึ้นมานะคะ แต่ว่า V2 นะคะตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นแนววินเทจนะคะ เหมือนกับ R&B สมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองเลือกนะคะเป็น V3 ตรงนี้บ้างนะคะ สูงสุด 2 นาทีนะคะ คลิกไปตรงนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราลองกดฟังนะคะ ซึ่งเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรากดฟังเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะคะ กดสร้างไปได้เลย อันนี้ก็คือ V3 นะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีเวอร์ชันบอกนะคะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็คือ V 3.5 นะคะ ตอนนี้เราเลือกเป็น V3 สำหรับ 2 เพลงนี้นะคะ ส่วน 2 เพลงนี้นะคะเป็น V2 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพลงนี้กันนะคะ
Hello, Donovan Art CG. How are you today? Come and study with us. Let's go. Let's go. Let's learn together. Donovan Art CG. Donovan Art CG. Donovan Art CG. She is number one.
เป็นแนวเพลงประสานเสียงเลยนะคะ เดี๋ยวลองฟังนะคะอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ
Donovan RTG.
How are you today? Come and study with us. Let's learn. Let's go. Let's learn together. Donovan Art CG. Donovan Art CG. Donovan Art CG. She is number one. Let's learn together. Donovan Art CG.
ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นโทนนี้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการแนวย้อนยุคนิดนึงนะคะวินเทจนิดนึง อาจจะใช้เป็นเวอร์ชันอื่นได้นะคะ อย่างเช่นเวอร์ชัน3 กับเวอร์ชัน2นะคะ จะเห็นความแตกต่างนะคะ มันก็จะเหมือนกับเวอร์ชัน2เนี่ยจะวินเทจลงไปอีกนะคะ เวอร์ชัน3 ก็จะทันสมัยขึ้นมานะคะ ส่วนเวอร์ชัน3.5 เนี่ยเหมือนกับเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่า AI นะคะของ Suno นะคะก็สร้างเพลงให้เรามานะคะ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งทำนองและก็การร้องนะคะ แต่ว่าเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะฟังเพลงได้นะคะ อันนี้คือหน้าแรกนะคะที่เราสามารถที่จะปรับแต่งนะคะ แก้ไขได้ ส่วนการบรรเลงเพลงนะคะ บรรเลงดนตรีตรงนี้ เดี๋ยวเราลองเลือกไปนะคะ เราก็มาเลือกสไตล์เพลงได้นะคะ ว่าเราต้องการแนวไหน อย่างเช่นมีเอฟเฟกต์เสียงนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น 3.5 เหมือนเดิมนะคะ เป็นเวอร์ชั่นปกตินะคะอย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น live concert เอาแนวร็อกเหมือนเดิมแล้วกันนะคะแนวร็อกนะคะ แล้วเราก็ต้องการเอฟเฟกต์เสียงด้วย ตรงนี้ Sound Effect นะคะ เราต้องการเอาเป็นแนว Sound Effect นะคะ แต่ว่าใช้คอนเสิร์ตนะคะ แนวร็อกตรงนี้ เดี๋ยวเราลองสร้างไปนะคะ กดสร้างได้เลย เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็น Sound Effect นะคะ ที่เป็นคอนเสิร์ตสดนะคะ แนวร็อก เดี๋ยวลองฟังดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่ามันไม่มีเสียงร้องนะคะ เมื่อเราเลือกที่ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะใช้เป็นเสียงเพลงนะคะ เสียงเอฟเฟกต์ background ต่างๆนะคะ ที่เรานำไปประกอบในคลิปได้นะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการแค่เสียงเพลงนะคะ เราก็มาสร้างนะคะ เสียงเพลงของเราตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการกำหนดเองนะคะ ตรงนี้กันบ้าง คลิกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใน EP ถัดไปนะคะ เนื้อหาก่อนหน้านี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเนื้อหาตัวอย่างนะคะ จากคอร์สเรียนรู้ AI ฟรีจาก Donovan ART CG ของเรานะคะ ใครที่สนใจนะคะ ความรู้เกี่ยวกับ AI ใหม่ๆ และก็ซอฟต์แวร์ AI ที่น่าสนใจในปัจจุบันนี้นะคะ สามารถที่จะลงเรียนคอร์สฟรีจากทางเราได้นะคะ เพียงแค่กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube จาก Donovan ART CG เท่านั้นนะคะ สามารถที่จะเข้าเรียนรู้ได้ฟรีนะคะ ซึ่งในคอร์สเรียนรู้ Top AI ที่น่าสนใจปี 2024 ใหม่ล่าสุดตรงนี้นะคะ คอร์สที่คุณจะได้เรียนรู้ AI หลายตัว ที่ควรรู้ในปัจจุบันมากกว่า 10 ตัวที่น่าจับตามองนะคะ เราจะนำมาสอนแนะนำการใช้งานและเข้าใจง่ายที่สุด ถ้าคุณสนใจในด้านของ AI เทคโนโลยีใหม่ๆ ตรงนี้สามารถที่จะสมัครเข้าเรียนฟรีกับทางเราได้แล้ววันนี้นะคะ เพียงแค่กดติดตามนะคะ Facebook ของ Donovan ART CG และ YouTube ของ Donovan ART CG นะคะ จากนั้นแคปภาพหน้าจอการกดติดตามส่งให้แอดมินที่เพจ Donovan ART CG ได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มเรียนรู้ได้ทันทีนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคอร์สนะคะ แล้วก็เนื้อหาต่างๆที่เราเตรียมมาให้ทุกคนนะคะ